สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ป๊าดพี่น้องฝนตกแห้งคักครับ ถึงกับพายุแบบว่าสวัสดีจ้า ไปไหนกัน อ๋อ ไปไปเหมียวเจอกับพ่อนนท์ยัง เจอกับพ่อนนท์ยัง
ยังค่ะ
เหมียวอ่ะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุม
โอ้น้ำท่วมพี่น้องคุณวงสวัสดีจ้านะครับพี่น้องโอ้ฝนตกครับฝนตกใหม่ ๆ เลยครับ ไม่น่าล้างรถเลยวันนี้ วันนี้ซ้อมใหญ่นะครับ5 โมงเย็นนะครับ
ซ้อมอีกรอบนึงตอนช่วงเย็น อุ้ยเลขออกฮานอยอีหลีค่ะพ่อ
เรียกยังอ่ะ
92ที่พ่อชี้เมื่อวานน่ะ
อย่าว่า โอ้ยมันท่วมไม่ไปหรอก น้ำท่วม ทีมไหนนี่คือเต็มรถอยู่ไหมดีครับพุ่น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 ไปทายเล็กหน่อยพุ่นโอ้ พายุถล่มเข้าเมื่อกี้ตกแรงมาก โอ้แรงมากเลย พายุ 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 น้ำเต็มให้หน้าบอเอาเลยครับ เอาเลยครับ กินแล้ว
เดี๋ยวได้เด้อเดี๋ยวได้เด้อ
ไม่มองไหนล่ะ โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่ามาคุมเซิงอย่ามาคุมเซิงข่อย
จะได้เสื้อบ่นี่
โอ้ปีโต๊ะแห้งคักย่ายน้ำเต็มให้หน้าแล้ว
เห็นอยู่เป็นดำกระดำได้อยู่
ได้ได้ฝ่าวเลย
มันหลาไป
อย่าดำเถอะปีหน้าจังเฮ็ดเถอะฝนตกแรงมากเลย โอ้
กินไปบัด เฮ็ดกับข้าวแลงต่อสิ
งานผมแล้วแล้วผมจะไปหาลูก ไม่เอา
เฮ็ดกับข้าวต่อบัด
ผัดกะเพรากับต้มปลาสองอย่าง
โอ้กำลังกินเนาะ
ผมขอเจ้าไว้
หมูแล้ว
เอาคุณพวกกันย่างอยู่กันดิ
ย่างอยู่แต่ว่ามันก็สิเบิดมันก็ค่อยได้ย่อยกินละ
ตามนั้น
เอาไปกิน
พี่ยาวคือสินอนอยู่ห้องเนาะ พี่ยาวไปห้องแม่นบ่ อู้ไปหยังอ่ะ ที่นั่นเรา จอบแต่คลิปเราอ่ะ สุดยอดอีหลี โอ้จักดังมาแต่ไส แม่นฮะ พอก็กินมื้อนึงนี่แหล้ว มาเปิดหาแนวกรอบๆแกรบๆคือสิบ่มีดอกเนาะ โอ้ยน้ำขนมจีน โอ้ยกล้วยบดชี ผู้ใดเฮ็ดนี่
กินทานลุงเมียไหม มึงมาสิว่ากินที่สิกินด้วยเมียไหม
อิหยังอะ
แกพูดได้
เป็นหน้าเจ้าแรกกูแต่ว่า กูมันก็ปวดกว่าไอ้นั่น
รอบแรกก็บอกที่ว่าเราบอกหาศูนย์ออกแล้วมันบอก
มันอยู่เราอยู่
แล้วบอกอีกหาหนึ่งหนึ่งหาออกแล้วอีกกันบอก
เขาสั่งเก็บบอก
เอ้า
เอาที่เขาให้เจ้าเบิ่งหั่นล่ะที่ว่าหลวงพ่อบอกเลข
มาเบิ่ง
มื้อนี้เลขลาวได้อมื้อนี้
แต่เราก็ถิ่มไว้อยู่เด้ถิ่มเลขไว้อยู่เด้เห็นบ่ เห็นอยู่ว่าโอเค
รถไปแหลมเป็นไหน
มันออกระบบบางวันนั่นบางมื้อนี้วันหยัง บางวันพุธมันออกละ85
เอากับวันนี้หาเดี๋ยวมันมาออก
โอ้ยไว้หล่ะวันนี้ก็มาคุกเก็บอีกว่าที่นี่นะเก็บเพื่อ
เอาเลย เจอกันใหม่
เห็นเจ้าตัวมาใส่ เปิดให้เจ้าเบิ่งมาเจ้าเห็นบ่เลย
โอ้ ผู้ไก่เล่าราศีเราจับเนาะมื้อนี้เนาะ ขาวแบบนวลแบบ
โอ้ตายแม่มึงบอกม่วนไหล
ผมก็บ่เรียกเพราะเส้นเลยเดี๋ยวนี้
เป็น
มันรุนเองอัตโนมัติ
แก้มกินข้าวไป
บ่แกมาท่าน
เขาสิลั่นจักโมงนี่
5 โมง
5 โมง
เก็บกินของคุณแล้ว
5 โมง พรุ่งนี้หรือวันนี้
5 โมงตอนนี้
เอาไส้นี่เอาไส้นี้เอาไส้นี้
คือเฮ็ดหยังก่อนนี่ ซ้อมเลยแม่นบ่
รันเลย
แม่ลั่นเลย แซ่บบ่ข้าวปุ้น
แซ่บ
บ่แซ่บบ่เฮ็ดให้กินอีกแล้ว
แซ่บถามว่าแซ่บบ่ได้เพราะว่าผู้เห็นอยู่ยังอยู่นี่ คิดเอาเท่านั้นล่ะ
ป้าน่าก็เอิ้นกินเนาะคู่กินบ่คู่บัดนี้มีบ่ เออเบิดบ่
คันบ่แซ่บเบิดบ่
อ่า
แซ่บได้นี่
จำนวนด้วยหลักฐาน
เอเล่คือเอาได้คันเราบ่แซ่บแม่นบ่
เราจะว่าดีบ่ก็บอกว่าคู่จะกินบ่
คิดเอาคิดเอาไปนี่แซ่บบ่
แซ่บ
โอเค
ผู้ไก่จะจักปีแล้วนี่
มื้อที่กะทิเด้อ
ตกลงหอ
นี่มาถามอายุ
ฮะจะจักปีแล้วอายุจะบ่เขาขึ้นอยากถามซื่อๆแหม30เท่าไหร่
บ่แม่นแล้วสิไปแต่ไปเที่ยวต่างประเทศ
บ่เขาบ่ซื้อเขาเศร้าซื้อแล้วเฮ้ยผู้ไก่จะจักปีล่ะ
37
37
เป็นน้องของ2 ปี
เขาจะสิ40แล้วบ่
เอ้า
หนาหนาแล้วยังออกตองอยู่เนาะ
สิว่าเขาไปหาที่กรุงเทพฯผู้นี้
บ่
ใจจะว่าบ่ยาย
หนาแล้วยังเห็นอองตอง
ตาบอกซื่อแต่ว่าข่อย50แล้วก็ยังคุ้มซึ้งเลยอยู่ดิ เออเห็นบ่
เดี๋ยวโอ๊ยคุ้มเชิงอีหวานแหมเจ้าคือกา
เห็นบ่
คุ้มเซิงจนแขวเขาบ่มี
ก็จะเอาเรียบเบิดเลยเด็ดซื้อถ้ามึงรวดเตรียมพร้อมมึงรวด
โอ้ยยายไล่อันคุ้มเชิงไอ้นุ่นแหมจะใครเห็นอันต้นไม้เขย่าเขย่า
แม่
โอ้ยเสียดายเด้
ฉันคิดว่า
ไอ้นุ่นมาแกะไหม
มันเฮ็ดบ่เรียบร้อย
ฉันสิเฮ็ดเอง
เธอไปเธอต้องแนบซ้ายแนบขวาเธอจะแก่เสียนุ่นไป
แก้ไปอยากบ่เทิงฝน
ก็ยังว่า
เพื่อเรื่องต้องเฮ็ดฉันว่าฉันคิดว่า
เอ้า
ฉันว่าคิดว่าไม่มันต้องสั่น
มันบ่มี acting มันบ่มี acting มันเฮ็ดแบบ
คือ
แม่นอีหลี
เอาไหมแนวบ่พากันขึ้นแล้วก็เฮ็ดโหลดเนาะ
ที่ว่าต้นไม้
จะใครสิเฮ็ดลาบปากสิเนาะ
นั่นๆนี่แก้ม
เอาข้างหลังนี่
แนบหน้าแนบหลัง แกเข้าไปเลย
ยังว่า
มันไปหอมไปอยู่
เดี๋ยว
ว่าเห็น
เดี๋ยว
แล้วจังว่าเมือง
เอาไหมเอาไหมเอาบักง่าวเอาบักง่าววะนี่
เสียดาย ฮะ
เอาบักง่าวแกบักง่าวเข้าไป
เออเออเอาของไผเอา
เอาซองได้ก็ได้
เอาของผู้ใดเด้ง
เอาของบักง่าวก็ได้ซองมันเองก็ได้ เพราะว่าเขาเอาแช่เออถามบักง่าว
เอาบักง่าวก็ได้
แนบซ้ายแนบขวา
บ่ยากเป็นตะไดครับ
แม่น
เมียน
เก็บมันหลากไปเลย
อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ